กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับเราก็มาพบกันทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์การจัดอันดับกันอีกเช่นเคย ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีเกมใหม่ที่เอามาให้ท่านผู้ชมเนี่ยโหลดได้เล่นกันอีกเช่นเคย ซึ่งเกมใหม่เนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากมายในสัปดาห์นี้ก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นมากถึง 10 กว่าเกมละกันนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมใหม่หรือว่ารอคอยเกมใหม่อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยก็จะนำไปทำให้ในวันอาทิตย์นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมไหนหรือมองหาเกมอะไรอยู่ก็สามารถดูคลิปนี้กันได้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
Thank you for using wasted all I am. I stayed.
เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมแรกเนี่ยใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว MMORPG แล้วก็มองหาเกมแนว MMORPG มาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Will to Power นะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว RPG ที่ผสมแนว Open World เข้าไปด้วย ซึ่งภายในเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวสไตล์น่ารักน่ารักหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวละครเราเนี่ยจะเป็นไซส์ตัวละครแบบมินิแล้วก็ตะลุยด่านตะลุยตาม quest ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีโหมดต่างให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นโหมดที่เป็นโหมดธรรมดาเล่นทั่วไป หรือว่าจะเป็นโหมด dungeon หรือว่าจะเป็นโหมด PVP เล่นกับผู้เล่นคนอื่น ก็ได้เช่นเดียวกัน มีการ craft ของ มีการอัปเกรด skill อัปเกรดอาวุธต่างๆ หรือว่ามีตลาดให้เราไปซื้อของกันด้วยนะครับ ก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวย เพราะในการเล่นเกมนี้ก็ถือว่าเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าลองโหลดเข้าลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Seems as soon as I've left, you're holding on to me. It's too late, my heart is set, and I can finally breathe. Wrote you messages I'll never send. We are
โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ 2 กันนะสำหรับเกมที่2เนี่ยที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวผจญภัยบวกผสมแนวแก้ไขปริศนาใครไปด้วยเนี่ยก็ต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่ามิรานะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยผสมแนวแก้ไขปริศนาที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครหนึ่งที่มีรูปร่างเหมือนผู้หญิงเราเนี่ยก็ต้องตามหาปริศนาที่ซ่อนอยู่ให้ได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีด่านเนี่ยให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แน่นอนนะครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมเสียตังค์เลยนะสำหรับใครที่ต้องการที่ซื้อนะครับก็ สามารถไปซื้อกันได้หรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีตังค์นะครับก็รอมันลดราคาก่อนได้ค่อยไปซื้อเกมนี้เล่นกันนะครับเนาะ เกมที่3เนี่ยก็จะมีชื่อว่า What the Fit นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวเกมนี้ครับจะเป็นเกมแนว shooting เล่นแบบฮาๆเล่นแบบเพลินๆนะก็คือเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครที่เป็นปลานะครับตามชื่อเลยนะครับจะได้รับบทเป็นตัวละครที่เป็นปลาแล้วก็นำมาต่อสู้กันกับพวกตัวละครต่างๆซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราจะเลือกเป็นลูกซองปืน sniper หรือว่าจะเป็นอาวุธประชิดก็มีให้เราเลือกอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแบบสนุกสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นแบบไม่ใช้เน็ตด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้ภาพกราฟิกก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แน่นอนภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับก็ลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ
Can you show me how to fix this mess? I am down and on my knees and
สำหรับเกมที่4นะครับที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวยิงซอมบี้แล้วก็มาหาเกมแนวใหม่ๆเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Zombie Catcher นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้สนุกสนุกเล่นมันๆเล่นเพลินๆกันอีกแล้วนะครับก็คือเล่นคลายเครียดนั่นแหละนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นการเล่นแบบผ่านด่านไปเรื่อยๆแต่แต่ละด่านก็จะมีพวกซอมบี้เนี่ยเยอะแยะมากมายรวมไปถึงพวกตัวศัตรูต่างๆด้วยนะครับศัตรูก็จะยิงเราแล้วก็ซอมบี้เนี่ยก็จะวิ่งมากัดเราด้วยเราเนี่ยสามารถเลือกอาวุธปืนนะครับไปสู้กับพวกซอมบี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม เกมครึ่งทางเนี่ยก็เป็นเกมภาคต่อกันอีกเช่นเคยนะครับและเกมที่มีชื่อว่า Special Force Group 3 Beta นะครับก็สำหรับตัวเกม Special Force เนี่ยก็เปิดใน store ไทยมาค่อนข้างจะนานมากๆตั้งแต่ภาค 2 แล้วตัวนี้ก็เป็นภาค 3 แล้วแต่ว่าภาค 3 เนี่ยยังไม่ลง store ไทยนะครับสามารถโหลดได้ที่ใน store แท็บกันได้ ซึ่งภาคนี้เนี่ยจะอัปเกรดภาพกราฟิกขึ้นมาให้ดูดีกว่าภาคก่อนๆนะครับก็มีกราฟิกที่สวยงามมี skin ต่างๆแล้วก็สามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยเล่นออฟไลน์ได้ด้วยมีโหมดอื่นด้วยนะครับก็จะมีโหมดซอมบี้นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ skin ปืนก็มีให้เราเล่นเช่นเดียวกันแล้วก็สามารถเปิดพูดคุยกับผู้เล่นในทีมได้ด้วยนะเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาก็น่าเยอะแล้วก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าสวยงามมากๆภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นั่นเองนะ เกมที่ 6 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Arat นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว shooting ที่จะทำออกมาแนวคล้ายๆตัวของ Overwatch นะครับตัวเกมนี้ครับจะเล่นเป็นแบบ 3 vs 3 นะครับจะเล่นเป็นแบบ Multiplayer เล่นกับผู้เล่นคนอื่นหรือว่าเล่นกับเพื่อนของเราได้ด้วย ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะใช้ตัวไหนให้เหมาะสมกับตัวเรานั่นแหละแล้วก็ตัวละครเนี่ยสามารถอัปเกรดอวตารหรือว่าตกแต่งอวตารของเราได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาให้มันเท่หรือว่าให้มันสวยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะแต่งกันเลยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆภาพมุมในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นในแอปแท็บกันได้แต่ว่าของฝั่ง iOS ก็ยังเปิดให้ลงทะเบียนอยู่นะครับ
Fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel
เกมที่ 7 เนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวกีฬาแล้วก็มองหาเกมแนวกีฬาฟุตบอลเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า EA Sport Tactical Football นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์วางแผนหรือว่าเกมในสไตล์ Manager นะครับที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้จัดการทีมต่างๆ ตัวเกมนะครับจะมีนักเตะเยอะแยะมากมายให้เราไปจัดทีมกัน แล้วก็เกมนี้จะมีจุดเด่นตรงที่ว่าเราเนี่ยสามารถเห็น cutscene ต่างๆของนักเตะด้วยนะครับบางคนที่เป็นนักเตะที่เป็นดาวรุ่งเนี่ยก็จะมี cutscene ที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะเท่มากมายเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับเกมนี้ก็จะมีการเปิดนักเตะด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นกันได้แต่ว่าใน Play Store เนี่ยก็ยังไม่มีให้เราได้ไปโหลดเล่นกัน ก็สามารถไปโหลดในลิงก์แท็บกันได้นะครับผม
A million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. Please help me see the things that I.
ก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวต่อสู้แล้วก็มองหาเกมแนวต่อสู้ 1-1 กับผู้เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Martial Fighter Arena นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักสู้ต่างๆ ที่เราเนี่ยจะลงไปในสนามแห่งหนึ่งแล้วก็ต่อสู้กัน ซึ่งไปในสนามแห่งนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถวิ่งได้ทั่ว map เลยนะก็คือวิ่งต่อยกันได้ทั่ว map เลย แต่ว่าเราเนี่ยจะเล่นเป็น1 vs 1 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ย ยังไม่สามารถเชิญเพื่อนได้แต่ว่าสามารถจับคู่เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีตัวละครต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวไหนก็สามารถเข้าไปซื้อแล้วก็ไปเล่นกันได้นะครับเนาะกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นกราฟิกที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำนะครับมัวในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้สำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Been so long that you and I have somewhere else to go. I gave you all I ever had and ended up alone.
เกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Tufa Sahin Drift Car Driving นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์การขับรถกันอีกแล้วนะครับที่เราเนี่ยจะขับอยู่ในเมืองใหญ่ ซึ่งประเด็นในเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้หลายแบบเลยจะเล่นเป็นแบบ simulator แบบขี่รถเล่นชมวิว หรือว่าเราจะเล่นเป็นโหมด arcade โหมด drift โชว์ drift เอาคะแนนก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็เกมนี้มีการแต่งรถนะครับหรือว่านำรถมาแต่งซื้อรถใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะสวยงามอยู่เหมือนกันก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถอยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมสุดท้ายกันนั้นสำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยก็จะคนที่ชอบเล่นเกมแนวขี่เครื่องบินนะครับแล้วก็มองหาเกมแนวขี่เครื่องบินรบเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sky on Fire 1940 นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนขับเครื่องบินในการนำเครื่องเนี่ยไปสู้กับฝั่งศัตรูซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีอยู่4ประเทศให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นกันเลยว่าเราเนี่ยจะเอาประเทศไหนแล้วก็แต่ละประเทศก็จะมีเครื่องบินที่แตกต่างกันไปนะครับเนาะแล้วก็จะมีด่านต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับเนาะภาพกราฟิกก็เป็นภาพกราฟิกออกแนว polygon เพราะในการเล่นเกมนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะปรับให้เล่นอย่างไงนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกอยู่เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนั่นเองนะ
I stayed this time. I follow the doubts that I'm.
โอเคนะครับก็เป็นกันบ้างสำหรับ 10 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม